สวัสดีค่ะ Asia Bookie Live Thailand วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้ค่ะสรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ ประเด็นแรกค่ะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของบิ๊กแมตช์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ในเกมที่ลิเวอร์พูลค่ะจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะคะ ออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 3 ของตารางค่ะ นี่คือตารางคะแนนก่อนแข่งนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ารูปเกมสถิติต่างๆ นานา จากเกมที่ผ่านๆมานะคะลิเวอร์พูลก็ถือว่าเหนือกว่าอาร์เซนอลค่ะ แต่พอเริ่มเกมจริงเมื่อคืนต้องบอกว่าลิเวอร์พูลโอ้โห 20 นาทีนะคะ ก็ยังคงตั้งเกมตัวเองไม่ได้ยังหาจุดที่ดีของตัวเองไม่ได้ค่ะ แล้วก็ 20 นาทีแรกสำหรับลิเวอร์พูลนะคะลิเวอร์พูลก็ทำได้เพียงแค่การครองบอลเท่านั้นค่ะ แต่ท้ายที่สุดค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่ะก็เสียประตูขึ้นนำก่อนนะคะ จากจังหวะที่ซาก้าหลุดเดี่ยวค่ะ แล้วก็ซัดเข้าไปผ่านมืออลิสซอนไปแบบง่ายดายมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก่อนจบครึ่งแรกนะคะลิเวอร์พูลก็ได้ประตูค่ะ ซึ่งเป็นประตูที่น่าจะแบบว่าเรียกได้ว่ามาได้แบบฟลุกๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมของลิเวอร์พูลเนี่ยในครึ่งแรกก็คือเรียกว่าสู้อาร์เซนอลไม่ได้เนื่องจากว่ากลางลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรองมากๆแล้วก็ทำให้เกมที่เหลือของลิเวอร์พูลเนี่ย drop ไปตามๆกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดค่ะก็ต้องบอกว่ายอมรับเลยว่ามันได้ประตูจากความผิดพลาดของผู้เล่นของอาร์เซนอลนะคะท้ายที่สุดค่ะลิเวอร์พูลค่ะก็ได้ประตูตีเสมอก่อนจะจบครึ่งแรกนะคะ1-1ค่ะทำให้ครึ่งแรกของคู่นี้นะคะจบลงด้วยผลการเสมอ1-1ค่ะ แล้วก็ครึ่งหลังมานะคะเยื้องคล็อปก็ได้มีการแก้เกมต่างๆนานานะคะมีการเปลี่ยนผู้เล่นถึง 3 คนด้วยกันค่ะ โดยถอดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออก ถอดโคดี้กักโปออก ถอดไรอันกาเฟนแบกออกนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะส่งทางด้านของผู้เล่นอย่างดาวินนูนเยสที่ถือว่าเป็นไพ่สำคัญลงมานะคะหนึ่งในนั้นเนาะก็มีฮาวิเอลเรียดด้วยที่ส่งลงมานะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยมันก็เหมือนจะดีแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ยังคงหาจุดที่ดีไม่เจอนะคะ แล้วก็ลิเวอร์พูลค่ะก็เสียประตูที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นประตูที่เกิดจากความผิดพลาดของผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะคะเฟอร์จิล ฟานไดค์ค่ะ ก็อาจจะตัดสินใจในจังหวะนี้ไม่ดี เคลียร์จังหวะนี้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ไปชนกับทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นมาร์ติเนลลี่ค่ะ ที่ยิงประตูเข้าไปให้กับอาร์เซนอลพลิกขึ้นนำลิเวอร์พูลอีกครั้งนะคะ2-1ค่ะ แล้วก็เกมนี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็จะจบว่าน่าจะจบด้วยผลการ แพ้ของลิเวอร์พูลแหละประมาณ 2-1 อะไรเงี้ยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นทอสซาค่ะ ที่ยิงประตูปิดกล่องนะคะ ให้กับอาร์เซนอลค่ะ ก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะคะที่3-1แล้วก็เกมนี้นะคะลิเวอร์พูลค่ะนอกจากจะเสีย3ประตูแล้วนะคะมี0แต้มแล้วค่ะยังมี1ใบแดงของโกนาเต้ด้วยนะคะในเกมนี้ค่ะโกนาเต้นะคะก็โดนใบแดงไปนะคะซึ่งเป็น2เหลือง1แดงนะไล่ออกจากสนามไปนะคะเป็นจังหวะการเข้าปะทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางด้านของแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ควักใบเหลืองที่2ให้พร้อมกับใบแดงนะคะก็ยังไม่ลังเลเลยนะคะทำให้เจ้าตัวค่ะก็ในเกมหน้านะคะก็จะอดลงเล่น ในเกมของลิเวอร์พูลด้วยนะคะโดนแบนไป1เกมสำหรับโกนาเต้นะคะแล้วก็ทำให้จบเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็ไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มแล้วก็รักษาระยะห่างจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้มันเหลือเท่าเดิมได้นะคะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากผ่าน23เกมแรกของลิเวอร์พูลแล้วก็ของอาร์เซนอลค่ะทำให้ลิเวอร์พูลนะคะมีอยู่ที่51แต้มเท่าเดิมนะคะแล้วก็ เป็นการแพ้เกมแรกนะคะในรอบ5เกมล่าสุดนะคะเพราะคือก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะมา4เกมรวดนะคะก่อนที่จะมาแพ้กับอาร์เซนอลค่ะแล้วก็อาร์เซนอลเองนะคะคือก่อนหน้านี้นะคะ5เกมของพวกเขาเนี่ยก็แพ้ไป2แล้วก็ชนะ3คือ3เกมหลังเนี้ยพวกเขาชนะรวดมาเลยนะคะหนึ่งในนั้นคือการชนะลิเวอร์พูลทำให้อาร์เซนอลตอนแรกเนี่ยอยู่อันดับ3นะคะก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ2ของตารางนะคะมีอยู่ที่49แต้มค่ะแต่เตะมากกว่าอันดับ3อย่างเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่2เกมด้วยกันนะคะซิตี้ค่ะก็มีอยู่ที่46แต้มนะคะโดยซิตี้ค่ะจะลงเตะในคืนวันอังคารนะคะเวลาประมาณตี 3นะคะก็โดยทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะก็ต้องออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะคะก็แฟนๆลิเวอร์พูลแฟนๆอาร์เซนอลอาจจะต้องมารวมใจกันนะคะแช่งให้กับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะเต็มที่อาจจะแบบอุ้ยถ้าเป็นไปได้ก็ลุ้นให้มันมีการแพ้แต่ถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆก็ขอให้ว่าเกมนี้จบเสมอเป็นอย่างน้อยนะคะก็จะสามารถรักษาระยะห่างแล้วก็รักษาตารางคะแนนได้นะคะไม่ให้มันไล่จี้กันไปมากกว่านี้ค่ะ ในจังหวะที่เสียประตู 2-1 นะคะแฟนๆก็ตั้งคำถามกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจังหวะนี้มันเป็นความผิดของใครใครจะต้องรับผิดชอบนะคะแน่นอนค่ะว่าตอนแรกเนี่ยเสียงออกแตกออกเป็น2ฝั่งบางฝั่งเนี่ยบอกว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์เนี่ยต้องรับผิดชอบเต็มๆอีกฝั่งหนึ่งมองว่าอลิสันเบเกอร์ออกมาทำไมอลิสันเบเกอร์นั่นแหละจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบเต็มๆนะคะแน่นอนค่ะว่าหลังจากเกิดประเด็นนี้มากมายมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแน่นอนว่าคู่นี้ระหว่างอลิสันเบเกอร์กับเฟอร์จิล ฟานไดค์มันไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้อยมากๆที่จะเห็นคู่นี้สื่อสารกันผิดพลาดนะคะหลังจากจบเกมนี้ค่ะต้องบอกว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของหงแดงลิเวอร์พูลนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงจังหวะนี้นะคะโดยเจ้าตัวเนี่ยได้บอกว่าในจังหวะที่เสียประตู 2-1 เนี่ยเขาเองจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบเต็มๆค่ะโดยทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้บอกนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ยากมากๆผมคิดว่าจังหวะที่เสียประตู 2-1 ผมต้องรับผิดชอบเต็มๆมันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเกมแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนักในอาชีพการค้าแข้งของผมแต่ผมจะพยายามจัดการให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมเนี่ยแบบรู้สึกแย่นะคะผมเองควรจะทำได้ดีกว่านี้อ่ะมันแย่สำหรับผมมันแย่สำหรับทีมมันคือความรับผิดชอบของผมผมควรจะเคลียร์บอลไปซะมันเป็นจังหวะที่ผมตัดสินใจผิดพลาดเพียงแค่เสี้ยววินาทีมันเป็นเกมที่มันมีการใช้ร่างกายแน่นอนว่าผมไม่ได้มองหาเรื่องของการแก้ตัวนะคะในการเล่นระดับสูงผมต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดกว่านี้นะคะอลิสันเบเกอร์มีการสัมผัสตัวผมเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์บอลได้แต่ผมเองเนี่ยแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มๆและผมต้องพยายามทำให้แน่ใจว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็ทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ค่ะก็ได้มีการทิ้งท้ายไว้นะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับเขาและยิ่งได้เห็นแฟนบอลที่ตามมาเชียร์เนี่ยมันยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่ไปอีกนะอันนี้คือในมุมของเฟอร์จิล ฟานไดค์นะคะแน่นอนค่ะว่าในมุมของติ๊กเนี่ยที่ติ๊กเป็นแฟนลิเวอร์พูลติ๊กรู้สึกว่าในจังหวะนี้จริงๆแล้วติ๊กก็คิดว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ถ้าหากว่าเขาเคลียร์บอลตั้งแต่จังหวะแรกไม่พยายามที่จะเล่นประมาทหรือแบบตัดสินใจที่มันเด็ดขาดกว่านี้เนี่ยนะคะเขาก็บอลมันเนี่ยมันก็น่าจะถูกเคลียร์ออกไปและลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะเสียประตูแล้วก็แน่นอนค่ะว่าในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องมาได้มานั่งหาว่าเฮ้ยใครจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบใครจะเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าเวลาเราชนะเราก็ชนะกันเป็นทีมเนาะเวลาแพ้เราก็ต้องแพ้กันเป็นทีมเหมือนกันแล้วก็ที่มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่เราสามารถทำให้ในอนาคตเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะแล้วก็ move on กันต่อไปเป็นกำลังใจให้กันต่อไปซึ่งติ๊กว่าการไปแพ้แน่นอนแหละว่ามันเสียหายต่อผลตารางคะแนนไปอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยในเกมนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราเห็นข้อบกพร่องของเราอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สู้กันต่อไปสำหรับแฟนแฟนลิเวอร์พูลค่ะก็เชียร์กันต่อไปนะคะก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกสำหรับอลิสันเบเกอร์แล้วก็เฟอร์จิล ฟานไดค์จ้า
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มาที่บทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปหลังเกมกันหน่อยค่ะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้นะคะทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะหลังเกมที่บุกไปพ่ายอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ย3-1นะคะทางด้านของคล็อปก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่าเขาเนี่ยยอมรับเลยว่าในเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลสมควรที่จะได้3แต้มนะคะแล้วก็เขาบอกนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างแปลกแล้วก็ประตูที่เราได้เนี่ยมันคล้ายๆกับบอลถ้วยคือได้แบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่ควรเสียเราไม่เสียแต่จังหวะที่เราไม่ควรได้เรากลับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคล็อปก็บอกแบบนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเราทำประตูได้ในช่วงก่อนจะจบครึ่งแรกนะคะแล้วก็แต่มันก็ มีจังหวะที่เราควรได้แต่เราก็ยิงไม่เข้ากรอบอะไรเงี้ยเรามีลูกข้อต่างๆนานานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคล็อปก็บอกว่าเราเสียแบบประตูที่2วิธีการที่เราเสียเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เขาคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงทิศทางก็เรียกได้ว่าประตูที่2ที่ลิเวอร์พูลเสียเนี่ยมันทำให้โมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วก็คล็อปก็มองว่าในเกมนี้อาร์เซนอลเล่นดีกว่านะคะแล้วก็เป็นฝ่ายที่สมควรแล้วแหละที่พวกเขาเนี่ยควรจะได้3แต้มซึ่งติ๊กก็เห็นด้วยนะเพราะว่าที่สุดว่าลูกเกมวันนี้อาร์เซนอลทำได้ดีกว่ามากๆนะคะเราก็เสียในจังหวะที่ไม่ควรเสียพลาดในจังหวะที่ไม่ควรพลาดด้วยแหละสู้กันต่อ มาที่ผลการแข่งขันของศึกพรีเมียร์ลีกอีก2คู่กันหน่อยนะคะที่ทำการแข่งขันกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะคู่แรกค่ะนั่นก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่สามารถเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะคะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้แบบสบายๆนะคะ3-0เลยนะคะโดยได้ประตูนะคะมาจากฮอยลุนค่ะมาจากกานาโชอีก2ประตูนะคะก็ทำให้จบเกมนี้นะคะพวกเขาก็สามารถที่จะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่6ของตารางได้นะคะแต่ต้องบอกว่าการชัยชนะในครั้งนี้นะคะต้องเส้นมากับอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนสนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนสเนี่ยจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างไรก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับมาร์ติเนสนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของหัวเข่าอีกแล้วนะคะก็โหแบบขอซ้ำกับซ้ายจริงๆเจ็บในจังหวะที่ไม่น่าเจ็บจริงๆนะคะสำหรับทางด้านของมาร์ติเนสค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะขอให้ไม่ได้เป็นอะไรมากหายเร็วๆจ้านะคะ ไปอีกที่1คู่กันหน่อยนะคะนั่นคือทางด้านของสิงห์บลูนะจ๊ะเรียกได้ว่าโอ้โหเหมือนจะกูไม่กลับเลยนะคะสำหรับทางด้านของเชลซีค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าทางด้านของสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเปิดรังนะคะแซมฟอร์ดบริดจ์ค่ะพ่ายต่อทางด้านของวูฟแฮมตันนะคะ4-2ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของเชลซีได้ประตูขึ้นนำก่อนนะคะจากทางด้านของพอลเมอร์นะคะตั้งแต่นาทีที่19เลยนะคะก่อนจะเป็นทางด้านของคุณย่าค่ะมายิงประตูให้กับทางด้านของวูฟแฮมตันไล่ตีเสมอมาเป็น 1-1 นะคะแล้วก็มีทางด้านของแบบว่าดิซาซี่นะคะที่แบบว่าเป็นเครดิตแบบ own goal แบบทำเข้าประตูตัวเองไปนะคะแล้วก็เป็นทางด้านของ คุณย่าค่ะก็เรียกได้ว่าโอ้โหแฮตทริกเลยนะคะทำแฮตทริกไป3ประตูเลยนะคะเหมาคนเดียวไป3ประตูเลยนะคะแล้วก็เชลซีค่ะก็มีประตูมาจากซิวานะคะแต่ท้ายที่สุดค่ะมันก็เป็นเกมที่ยากเนาะของเชลซีเหมือนจะกลับมาได้แต่ก็กลับมาไม่ได้สักทีนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยความพ่ายแพ้ซึ่งเป็นนัดที่10ในซีซั่นนี้แล้วนะคะของเชลซีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนเบียดหล่นมาอยู่อันดับที่11ของตารางด้วยนะ นะคะก็เรียกได้ว่าน่าเห็นใจมากๆสำหรับโปเชติโน่แล้วก็เชลซีนะคะอย่างไรก็เป็นกำลังใจเนาะให้กลับมามีสถานการณ์ที่ดีอย่างเร็ววันจ้า นะคะและนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตามนะคะ Asia Bookie Live Thailand ด้วยจ้า บ๊ายบาย